สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูสวนเพื่อนบ้านนะคะ ก็เป็นร้านค้าในชุมชนบ้านกระจายของเรานะคะ ก็นี่เป็นต้นเดหลีจักรพรรดินะคะ หรือบางคนจะเรียกว่ากวักนะคะ นี่เพราะว่าเป็นทรงเหมือนมือกวักนะคะ นี่นิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นไม้มงคล ส่วนจุดนี้นะคะ ก็จะมีเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ทุกคนนี่เฟิร์นข้าหลวงต้นนี้นะคะ เป็นการนำสปอร์ของเขามาเคาะเคาะใส่นะคะ ที่บริเวณนี้นะคะ ไม่ได้นำมาติดนะคะ ทุกคนก็คือเป็นการเหมือนเพาะที่จุดนี้เลยนะคะนำขูดสปอร์มาเคาะใส่ที่นี่นะคะอันนี้เราก็ติดเองนะคะ เกิดเองโดยธรรมชาตินะ ก็เกาะติดอยู่ที่โอ่งน้ำนะคะ สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ทุกคนนี่เป็นต้นที่เกิดเองด้วยนะคะ ก็สวยงามเนาะนี่นะคะ เป็นได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ เป็นการตกแต่งร้านที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะ นี่ไม้มงคลเต็มหน้าร้านเลยนะคะ ทุกคน มีกล้วยไม้เนาะ แล้วก็ต้นใหญ่ๆนี่คือต้นตีนเป็ดนะคะ ทุกคนก็จะประดับตกแต่งไปด้วยต้นไม้เนาะ นี่นะคะ เป็นต้นตีนเป็ดนะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ หน้าร้านก็จะเป็นเดหลีกล้วยไม้นะคะ แล้วก็เฟิร์นข้าหลวงนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ต้นใหญ่ๆนี่นะ นี่คือต้นที่เขานำสปอร์ไปเคาะใส่ต้นเมื่อกี้นะคะ ทุกคนนี่เป็นการจัดร้านที่สวยงามนะคะ ตกแต่งได้สวยงามนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่คือสปอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทดลองเพาะเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอขูดไปเนาะและต่อไปนะคะ ด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบตันแคะนะคะ คนละต้นกับหน้าบ้านที่เคยลงคลิปไปนะคะ อันนั้นจะอยู่หน้าร้านเลยแล้วก็พญานาคราชนะคะ ยาวมากเลย เลี้ยงได้สวยงามมากๆนะคะ โดนแดดตอนเช้านะ ด้านล่างนี่เห็นเจ้าของว่าเป็นเฟิร์นก้านไม้ขีดหรือหัวไม้ขีดอะไรประมาณนี้นะคะ ดอกเขาจะเหมือนหัวไม้ขีดนะ นี่นะคะ มีกระบองเพชรด้วยนะคะ ก็จะเป็นดาวล้อมเดือนเนาะ เป็นสายพันธุ์ที่ขยายง่ายนะคะ แตกกอง่ายมากนะคะ บางต้นก็ยุบไปนะคะ แต่ก็ยังมีต้นที่เขาเป็นหน่อเกิดใหม่นะ ทุกคนก็ตามอายุไขเนาะ ก็มีต้นที่เน่าไปบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ รอบๆก็จะมี ต้นไม้นานาชนิดเลยนะคะทุกคนนี่ อันนี้เป็นด้านข้างบ้านแล้วนะคะ ก็จะเป็น เจ้าชวนชมนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเศียรพญานาคราชหรือว่าเป็นห่อเงินห่อทองนะคะ มันอยากได้หน่อยอยู่นะ นี่อันนี้ดอกของเจ้าเฟิร์นก้านไม่ขีดไฟนะคะ ถ้า บอกชื่อผิดนี่ขออภัยนะคะ คือดอกเขาสวยนะคะ มีหลายสีเนาะ นี่นะคะ ต้นนี้เขาบอกว่าแยกยากมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่ามือเย็นมือร้อนนะทุกคน นี่ด้านข้างนะคะ ด้านในก็เป็น สารพัดชนิดเหมือนเดิมนะคะ ชวนชมอันนี้ไม่ค่อยโดนแดดนะคะ ก็จะ ออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นพวกเฟิร์นชนิดต่างๆนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะคะทุกคนนี่ การประดับตกแต่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้มงคลเนาะที่นำมาประดับบ้านกันนะคะ ก็วันนี้พามาดูเป็นตัวอย่างเนาะว่า คนส่วนใหญ่เขาชอบเลี้ยงอะไร แล้วเขาจัดตกแต่งแบบไหน เผื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ไปจัดที่บ้านกันนะคะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นโบตันตัวใหญ่นะคะ น่าจะไม่ใช่แคะนะทุกคน นี่ หรือถ้าไม่ใช่ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ นี่ค่ะ จุดสุดท้ายที่พามาดูเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ถ้า เป็นไอเดียให้ใครได้ก็ยินดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ